สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม บังนั่นเองนะคะ Ganesha fortune นั่นเองนะ วันนี้นะคะอาซ้อจะไป bet รอบแรกนะของเราเนาะก็ bet ที่ 10 นะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป 750 เหมือนเดิมนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะเราจะได้ แตกดีหรือว่า อะไรยังไงนะคะ รอบแรกก็มาแล้วนะคะ 36 มาอีก 51 ค่ะ Y มานะคะ ตัวคูณคูณ 12 นะคะ ได้มาอีก 636 โอ้โห สำหรับรอบแรกนะคะ รอบนี้เปิดมาได้สวยมากๆเลยนะคะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้ทุนคืนแล้วนะคะ อีกประมาณนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ รอบแรกนะคะ ก็ปาไปแล้วนะคะ เป็นเงินรางวัลระดับซุปเปอร์นะ จะได้ไปเท่าไหร่นะคะ ได้ไป 723 นั่นเองนะ สำหรับรอบแรกนะคะ โอ้โห ปังแล้วนะทุกคนค่ะ มาได้มาอีก 9 ค่ะ มาอีก 12 Y มาอีกแล้วนะคะ คูณ 12 นะคะ แตกใหญ่ไปเลยสิคะ ได้ไป 1,800 มาอีกนะคะ ได้ไปอีก 240 เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะทุกคน ปังไม่ไหวนะคะ รอบนี้เนาะ ก็สำหรับรอบแรกนะคะ เราก็ โบแบบแตกไปจุกๆเลยนะทุกคน รอบนี้นะคะ เงินรางวัลระดับซุปเปอร์นะทุกคนค่ะ ได้ไป 2,157 นั่นเองนะ เหลืออีก 4 รอบค่ะ รอบนี้นะคะ เรามากับดวงจริงๆนะทุกคน รอบสุดท้ายแล้ว มาไหม โอ้โห ไม่มานะคะ รอบนี้นะคะ ได้หมุนฟรีทั้งหมด 8 รอบนะคะ แต่แตกจริงๆ แตกใหญ่ 2 รอบเลยนะทุกคน เราได้มา 2,880 สำหรับรอบที่แล้วนะคะ รอบนี้นะคะ เราก็จะไปเบ็ดเท่าเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้จะแตกดีเหมือนรอบที่แล้วไหมนะ มาลุ้นเลยนะคะ ได้ scatter ตอนนี้มา 4 ตัวนะคะ ได้หมุนไป 8 รอบเหมือนเดิมนะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เหลืออีก 6 รอบค่ะ ได้มา 54 มา 75 แต่ไปอีก 3 ยังได้แค่ 132 อยู่นะคะ เหลืออีก 5 รอบ อีก 4 รอบค่ะ อีก 3 รอบ อีก1รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ได้มา27ค่ะ แตกไปอีก18มารัวๆเลยนะคะ ตัวคูณคูณ24ค่ะ แตกไป 1,296 ปังอีกแล้วค่ะ รอบนี้นะคะ รอบนี้คิดว่าจะแบบมันเงียบนะ แบบไม่แตกเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารอบสุดท้ายนะคะ ตัวคูณมาคูณ24ไปเลยนะคะ ทำให้เราได้แตกใหญ่นั่นเองนะ สำหรับรอบนี้ ก็ได้เงินรางวัลก้อนโตไปเลยสิคะ รอบนี้ค่ะคิดว่าจะไม่ได้แน่เลยนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ได้หมดไปทั้งหมด 8 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 1,476 นั่นเองนะคะ เท่ากับเราได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยนะ ได้กำไรมา 2 รอบแล้วนะทุกคน รอบนี้นะคะ ก็จะไป bet น้อยกว่าเดิมนะ bet ที่ 5 บาทนะ แล้วก็ซื้อ future ไปประมาณ 375 บาทเนาะ ก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้หมุนฟรีกี่รอบนะคะ รอบนี้ scatter มา 4 ตัวนะคะ ได้หมุนฟรีไปทั้งหมด 8 รอบนั่นเองนะคะ ได้มา 27 ค่ะ มาอีก 12 นะคะ Y มา 2 ตัวนะคะ คูณ 12 นะคะ ได้ไป 81 ค่ะ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้ไป 120 บาทนั่นเองนะจ๊ะ ไปกันต่อค่ะ รอบนี้นะคะ ได้มี 4 ค่ะ มาอีก 8 นะคะ ตัวคูณมาอีกแล้วนะคะ คูณ 18 นะคะ ได้ไป 198 นั่นเองนะคะ โอ้ถ้าเมื่อกี้นะคะ แตกใหญ่มากกว่านี้นะ ปังแน่นอนนะ รอบนี้นะคะ เรา bet น้อยมากเลยนะคะ ทุกคน bet แค่ 5 บาท แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราได้ทุนคืนแล้วด้วยนะ โอ้ปังเหมือนกันนะคะ เล่นมา 3 รอบนะคะ ได้ทุนคืนทุกรอบเลยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราได้มา 318 ค่ะ เหลืออีก 5 รอบสุดท้ายนะคะ มาอีก 70 ค่ะ เหลืออีก 4 รอบ 3 รอบค่ะ ได้มาอีก 12 มาอีกไหม เหลืออีก 2 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก 54 ค่ะ มาอีก 7 นะคะ Y มาอีกแล้วนะทุกคน คูณ 18 ค่ะ ได้มา 148 นั่นเองนะ เงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะคะ รอบนี้ปังมากเลยนะคะ เบ็ดแค่ 5 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ทุนคืนด้วยนะทุกคน ได้กำไรอีกต่างหากนะคะ รอบสุดท้ายแล้ว ได้มาอีก 18 ค่ะ มาอีก 12 Y มา 3 ตัวนะคะ คูณเท่าไหร่ คูณ 24 นะคะ ได้มา 204 ค่ะ มาอีกไหม ได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ รอบนี้นะแตกเกือบพันเลยนะทุกคน โอ้โห มันปังไม่ไหวเลยนะ มากาดวงจริงๆนะคะ รอบนี้นะเราได้เงินรางวัลระดับเมกานะคะ เมื่อกี้นะได้ไป 234 ค่ะ แล้วก็ได้หมุนไปทั้งหมด 8 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 956 นั่นเองนะคะ เอ้ย 65 โอ้ ถือว่าครั้งนี้นะคะ เราแตกแบบ แตกเยอะแตกใหญ่นะคะ แล้วก็ได้ทุนคืนได้เงินได้แบบว่ากำไรด้วยนะทุกคน วันนี้นะคะซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ